ในระหว่างการประชุมทางวิชาการด้านไวรัสที่เมืองเดนเวอร์สหรัฐอเมริกา นักวิจัยได้เปิดเผยว่าผู้ป่วยหญิงลูกครึ่งวัย 64 ปีสัญชาติอเมริกัน ที่ป่วยเป็นโรคลูคีเมียหรือมะเร็งในเม็ดเลือดขาว และติดเชื้อ HIV ด้วย ได้รับการรักษาจนหายจากการติดเชื้อไวรัส HIV ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเอดส์หลังได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ที่ได้รับบริจาคมาจากผู้บริจาคที่มีภูมิคุ้มกันไวรัส HIV โดยธรรมชาติ ในการรักษาโรคลูคีเมียให้แก่ผู้ป่วยคนนี้ ยังเป็นครั้งแรกที่มีการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ในการรักษา โดยใช้โลหิตจากสายสะดือทารก ซึ่งหลังจากเธอได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์จากโลหิตสายสะดือทารกที่ได้รับบริจาคมา ปรากฏว่าจำนวน HIV ในร่างกายของเธอได้ลดจำนวนลง จนกระทั่งหายไปจนหมด และทำให้เธอปลอดจากเชื้อ HIV นาน 14 เดือน โดยที่ไม่ต้องรับประทานยาต้านไวรัส HIV เลย ก่อนหน้านี้มีผู้ติดเชื้อ HIV ชาย 2 คนที่หายจากการติดเชื้อ HIV ซึ่งถือเป็น 2 รายแรกของโลก คนหนึ่งผิวขาว และอีกคนเป็นคนเชื้อสายละติน ทั้งสองคนรักษาหายโดยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เช่นเดียวกัน แต่เป็นสเต็มเซลล์ของผู้ใหญ่ไม่ใช่จากสายสะดือทารก ดังนั้นหญิงชาวสหรัฐผู้นี้จึงกลายเป็นผู้หญิงคนแรกของโลก และเป็นผู้ป่วยคนที่ 3 ที่หายจากการติดเชื้อ HIV หลังเข้ารับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์รูปแบบใหม่ ที่อาจนำมาใช้กับผู้ป่วยได้หลากหลายมากขึ้น สะท้อนความหวังในการรักษาการติดเชื้อ HIV เป็นวงกว้าง